โอ้โหเช้านี้เนี่ย บรรยากาศของทุ่งดอกกระเจียวที่แฟลตหกของเรา ดอกกระเจียวเริ่มขึ้นกันเยอะแล้ว เห็นไหม สวยๆทั้งนั้นเลย ดอกกระเจียวพันธุ์เกษตรนะดอกกระเจียวหวาน ดอกกระเจียวน้ำผึ้งนะแล้วแต่ นี่แหละสายพันธุ์แบบนี้แหละ ประดับได้กินก็ได้
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก
อร่อย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ วันนี้ เช้าวันหยุดนะครับวันนี้ ถือว่าเป็นเรื่องหยุดยาวครับ หยุดสี่วัน วันนี้ก็น่าจะเป็นวันฉัตรมงคลนะ แล้วก็ วันศุกร์เขาก็หยุดยาวให้อีก ต่อเนื่องเลยสี่วัน โอ้โห หยุดอะไรกันนักกันหนา ขอให้หยุดใช้ตังค์นะ ช่วงนี้ท่องเที่ยวกัน ส่งเสริมท่องเที่ยวนะใครมีตังค์ก็ไปเที่ยวกันนะ ช่วงนี้ เที่ยวป่าเที่ยวธรรมชาติก็ว่ากันไปฮะแล้วแต่ชอบ ทุ่งดอกกระเจียว ไม่ต้องไปไกลถึงชัยภูมิฮะ สัตหีบเราก็มีเนี่ย ที่หลังแฟลตหกเนี่ย เนี่ยสวนของเทพมิตรเนี่ย มีดอกกระเจียวให้ชมกันเพียบเลย สวยๆทั้งนั้น เนี่ยต้นดอกกระเจียวฮะเป็นแบบนี้ เริ่มขึ้นกันเยอะแล้วเนี่ย คือถึงช่วงหน้าฝนเขาก็จะ เริ่มขึ้นนะ ช่วงหน้าหนาวก็จะ ทิ้งใบทิ้งต้นนะก็มีหัวซ่อนอยู่ข้างล่างนะ นี่แหละก็เป็นธรรมชาติของเขา ก็ซื้อมาหลายปีแล้วนะ สั่งซื้อจากทาง อินเทอร์เน็ตนะฮะจากช่อง YouTube ของ บ้านสิบแสนนะบ้านสวนสิบแสน นะตอนนี้ก็เขาก็ยังทำช่องอยู่นะน้อง ถือว่าเป็น เกษตรกรที่สุดยอดเลย อยู่แถวกาฬสินธุ์ ก็ นี่แหละ ได้มาปลูกก็ยัง อยู่กันเพียบเลยนะ ตอนนั้นซื้อมาประมาณสักสามกิโลมั้งนะ ก็ปลูกในสวนแล้วก็สามารถที่จะ เก็บพันธุ์ไว้ปลูกไว้ยาวเลยเนี่ยได้นานนะ ดินตรงนี้ก็เป็นดิน ให้ดูว่าดินที่ปลูกคือดินแบบนี้ดินที่ปลูกหญ้าเนี่ยแหละเนี่ย แบบนี้เลย สามารถปลูกได้นะเทพนิดก็ ขุดพรวนดินแล้วก็ ใส่ปุ๋ยนะใส่ พวกใบไม้ต่างๆนี่เอามาพรวนดินให้มันเป็น ดินที่เหมาะสำหรับการปลูกดอกกระเจียวนะ เนี่ยใครที่มีสวนหน้าบ้านนะเล็กๆน้อยๆเนี่ย ก็สามารถปลูกได้เนี่ย เราไม่ใช่เอาสวยงามอย่างเดียวนะสามารถที่จะเอาไปทานได้นะเนี่ยเนี่ย ดอกที่เขาจะเอาไปทานนี่อย่างนี้เลย กินสดก็ได้หรือว่าจะ ลวก จิ้มน้ำพริกก็ได้ แกงอ่อมก็ได้เอาไปผัดก็ได้โอ้โห เยอะแยะเลยฮะแต่ว่าดอกแก่ก็เขาไม่กินกันแล้วนะเนี่ยดอกแก่แบบนี้ไม่กิน เขาจะกินเฉพาะดอกที่นะเพิ่งแทงช่อออกมาเนี่ยยังไม่บาน มันจะอ่อนแล้วก็จะหวานนะ นี่แหละ เขาเรียกว่ากระเจียวพันธุ์เกษตรกระเจียวพันธุ์ น้ำผึ้งหรืออะไรเนี่ยนั่นเล็กก็จำไม่ได้นะแต่ เราเห็นเราที่นี่เราเราไม่ได้ปลูกกินแต่ว่าเราปลูกเพื่อที่จะหนึ่งเก็บสายพันธุ์สองเพื่อที่จะประดับในสวนนะ เดี๋ยวนั้นก็เตรียมไว้แล้วแหละนะว่า พอกลับไปอยู่ต่างจังหวัดนะก็ จะเอานี่แหละนะ ไปปลูกตามคันนานะ เราไปอยู่ตามท้องไร่ท้องนาเนี่ยก็ปลูกตามคันนา ก็สามารถที่จะ ประดับใน ทุ่งนาเราได้นะแล้วก็ยังเป็น ผักได้ด้วยนะ นี่แหละ ปลูกแล้วได้ประโยชน์หลายอย่าง แล้วก็ปลูกที่กินกินที่ปลูกนะ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวคิดนะที่เราแบบพยายามทดลองเอาไว้นะ เนี่ยเดี๋ยวไปดูว่าที่เขาปลูกแบบ แซมแซมตามสวนริมสวนนะปลูกยังไง เดี๋ยวไปดู เนี่ยโซนนี้ก็จะปลูกดอก บานชื่นนะเนี่ย แต่เห็นไหมเนี่ยตามริมขอบๆเนี่ย ก็สามารถที่จะปลูก ดอกกระเจียวไปได้นะ ก็ทำให้ ออกดอกได้สวยงามเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมเกิดง่าย แต่ละกอแต่ละกอเนี่ย น่าจะประมาณสักสิบยี่สิบดอก สังเกตต้นเล็กอ่ะ เกิดมากี่ต้นก็มีเท่านั้นแหละจำนวนดอก เยอะมากนี่เห็นไหมทั้งนั้นเลย นี่แหละเพราะว่าเราได้ทำลงมือทำเราก็จะเรียนรู้ได้นะ และสามารถที่จะเอาไปต่อยอด ได้เลยนะ ปลูกเป็นไม้ประดับ ตามหน้าบ้าน ริมรั้ว ได้หมดเลยฮะนะ รดน้ำไม่รดน้ำก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าธรรมชาติเขา อยู่กับธรรมชาติได้ คือถ้าเรารดน้ำใส่ปุ๋ยดีเขาก็จะ ออกหน่อออกอะไรได้เยอะแต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยแบบธรรมชาติเขาก็อาจจะให้ผลผลิตน้อยหน่อยนะก็ต้องก็ต้องเข้าใจฮะนะ พืชทุกอย่างนะ ถ้าเราบำรุงดีก็ผลผลิตก็ดีนะ แต่ถ้าเราปล่อยอยู่ในธรรมชาติผลผลิตมันก็เท่าที่ได้ตามสภาพดินฟ้าอากาศ นี่แหละเช้านี้ก็ บรรยากาศ สวนที่หลังแฟลตหกเนี่ยก็เป็นแบบนี้แหละ สดชื่นกัน ไม่ได้ไปไหนแต่ว่า เราก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวเอาความสุขรอบๆตัวเรามาแบ่งปันกับพี่ๆน้องๆนะที่เข้ามาชมช่องน้าเล็กได้นะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ น้าเล็กก็พามาจิบกาแฟชมธรรมชาติแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะที่ เราได้ทำแล้วสำเร็จแล้วนะ เผื่อว่าใครจะเอาไปต่อยอดนะไปใช้นะเกิดประโยชน์ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ